สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างบิ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ วิธีบล็อกน้ำยาแอร์นะครับด้วยตัวเองนะครับ กรณีที่เพื่อนๆอยากจะย้ายห้องย้ายแอร์นะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กรณีนี้ อ่าอย่างน้อยต้องทำกันสองคนนะครับ ถ้าทำคนเดียวไม่ได้นะครับ อันดับแรกเราก็เปิดแอร์ตามปกตินะครับ ชึบ พอแอร์ทำงาน ได้สักพักหนึ่งนะครับ ฟังเสียงคอยล์ร้อนครับ อ่าคอยล์ร้อนเริ่มทำงานแล้ว เดี๋ยวเราทำการบล็อกน้ำยานะครับ เพื่อย้ายไปติดตั้งอีกที่หนึ่งนะครับ อ่ะตัด โดยเราจะต้องบล็อกเอ่อท่อเล็กก่อนนะครับ ท่อใหญ่นี่ก็คือท่อดูดนะครับ เราต้องบล็อกปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็หลังหลังจากนั้นก็นับไปประมาณสิบวินะครับ เรามาบล็อกท่อดูด บล็อกเสร็จปุ๊บ เอาเบรกเกอร์ลงทันทีเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือเราจะเริ่มบล็อกท่อส่งก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เบเกอร์ลงเลย โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ ทีนี้เราก็ถอดได้เลยครับ ถอดเพื่อที่จะย้ายที่ไปติดตั้งใหม่นะครับ อพอถอดเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเอาเทป พันปิดรูไว้นะครับ การสิ่งสกปรกเศษ ต่างๆนะครับ ที่มันเข้าไปนะครับ ดึงเทปยาวๆเดี๋ยวหนูพันปิดไว้นะครับสองหัวเลย แล้วก็ปลายท่อนะครับ เราก็ต้องปิดไว้ด้วยนะครับสองด้านเลยนะครับ เพื่อที่การยกย้าย มันอาจจะเกิดสิ่งสกปรกหรือว่าเศษฝุ่นอะไรพวกนี้เข้าไปได้นะครับ ควรจะปิดให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปิดปิดสองที่เลยนะครับนี่อย่างนี้เลย แล้วก็ปลายท่อด้วย ปิดปลายท่อ โอเค เอาตัวแฟนนั้นออกแล้วก็พันเลย นี่นะครับ พันปิด โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็นำไปติดตั้งใหม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ